ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึงข้อที่ ยี่สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อเจ้าเงยหน้ามองหนทางที่อยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าก็จะเห็นทางที่คดเคี้ยวและเต็มไปด้วยทางแยก เจ้านึกสงสัยว่าเจ้าจะหาทางออกไปจากเขาวงกตนี้ได้อย่างไร แล้วเจ้าก็ระลึกถึงผู้ที่อยู่กับเจ้าเสมอ และจับมือขวาของเจ้าไว้ เจ้าจำได้ถึงคำสัญญาของเราที่จะนำเจ้าด้วยคำปรึกษาของเรา แล้วเจ้าก็เริ่มรู้สึกสบายใจ เมื่อเจ้ามองไปยังหนทางข้างหน้าอีกครั้ง เจ้าสังเกตเห็นหมอกที่ดูนิ่งสงบปกคลุมอยู่เหนือบริเวณนั้น หมอกนั้นทำให้เจ้ามองเห็นหนทางข้างหน้าเพียงไม่กี่ก้าว เพื่อให้เจ้าหันมาสนใจเรา และอบอุ่นใจในการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย หมอกนี้เป็นเหมือนสิ่งที่คอยปกป้องเจ้า และเรียกให้เจ้ากลับมาสู่ปัจจุบัน แม้เราจะสถิตอยู่ในทุกที่และทุกเวลา แต่เจ้าสามารถพูดคุยกับเราได้เฉพาะในเวลาของปัจจุบันเท่านั้น บางวันหมอกนี้ก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไป เพราะเจ้าได้เรียนรู้ที่จะให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา และย่างเท้าข้างหน้าของเจ้าแล้ว อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
To your name in all the earth. Your glory fills the heavens beyond the farthest star. How excellent your name in all the earth.